กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เศรษฐีคนหนึ่งมีลูกชายอายุ 16 ปี เขาหวังอย่างยิ่งว่าลูกชายของตนจะเป็นผู้สืบทอดมรดกของตระกูลในอนาคต แต่เรื่องที่ผู้เป็นพ่อรู้สึกหนักใจมากก็คือ ทุกครั้งที่ลูกชายมีเรื่องกับคนอื่นมา คนที่เจ็บตัวก็มักจะเป็นลูกชายของตนเสมอ เพราะชายหนุ่มไม่เคยคิดที่จะต่อสู้เลยสักครั้งเดียว เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เป็นเวลานานเข้าจนเศรษฐีรู้สึกว่าคงไม่ดีแน่ หากลูกชายของตนจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป เพราะคิดว่าลูกชายช่างไม่เป็นนักสู้เอาเสียเลย ด้วยความเป็นห่วงลูกฤาษีจึงเฝ้ามองหาผู้ที่จะช่วยฝึกสอนให้ลูกของตนเป็นนักต่อสู้ที่ดี จนได้ข่าวว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งขึ้นชื่อลือนามในการฝึกคนให้เป็นยอดคน เพราะบางคนที่เคยอ่อนแอ แต่พอได้อยู่กับอาจารย์ท่านนี้ก็กลับกลายเป็นนักต่อสู้ที่เก่งกล้าอย่างน่าประหลาดใจ เศรษฐีจึงตัดสินใจส่งลูกชายไปอยู่กับอาจารย์ท่านนั้นทันที พอไปถึงสำนักเศรษฐีก็ได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับลูกชายให้ท่านอาจารย์ได้ฟัง โดยเฉพาะเรื่องของความไม่สู้คน ผู้เป็นพ่อจะย้ำมากเป็นพิเศษ เพื่อให้อาจารย์ได้รับทราบข้อมูลได้มากที่สุด ในขณะที่อาจารย์เองก็รับฟังโดยท่าทีที่สงบ เหมือนว่านั่นไม่ใช่ปัญหาที่น่ากังวล หลังจากฟังเศรษฐีพรรณนาถึงลูกชายจบแล้ว เพื่อเป็นการตั้งกติการ่วมกันในการฝึกฝนลูกชายให้เป็นนักสู้ที่ดี อาจารย์จึงได้กล่าวกับเศรษฐีว่า เมื่อท่านต้องการให้ข้าฝึกลูกชายให้เป็นนักต่อสู้ที่ดี ก็ขอให้ท่านละเว้นจากการมาพบลูกชายเป็นเวลา3 เดือน ห้ามมาเยี่ยมเป็นอันขาด เดี๋ยวข้าจะทำการฝึกเขาให้เป็นนักต่อสู้ที่ดีเอง เมื่อทั้งสองฝ่ายได้ทำกติการ่วมกันเรียบร้อยแล้ว เศรษฐีก็ลาอาจารย์กลับบ้าน ส่วนลูกชายก็อยู่กับลูกศิษย์คนอื่นๆในสำนัก ทว่าในขณะที่พำนักอยู่นั้น อาจารย์กลับไม่ได้สอนวิธีต่อสู้ให้กับเขาแต่อย่างใด ท่านเพียงให้เขาฝึกทำสมาธิ ฝึกการทำงานทุกอย่างเหมือนกับลูกศิษย์คนอื่นๆ 3 เดือนต่อมาเศรษฐีก็ได้ย้อนกลับมาที่สำนัก ด้วยความหวังว่าจะเห็นลูกชายเป็นนักต่อสู้ที่เก่งขึ้น ไม่อ่อนแอเหมือนอย่างเคย เมื่อมาถึงสำนัก ฝ่ายอาจารย์จึงให้ทุกคนมารวมตัวกันที่ลานประลอง แล้วให้อาจารย์ที่สอนวิชาการต่อสู้ ได้ประลองฝีมือกับลูกชายของเศรษฐี แม้จะไม่เคยฝึกการต่อสู้อย่างจริงจังเมื่ออยู่กับอาจารย์ แต่ชายหนุ่มก็ก้าวออกมาสู่ลานประลองด้วยความมุ่งมั่น เหมือนว่าผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้ว ครั้นเมื่อมีการต่อสู้เริ่มขึ้น สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเศรษฐีและทุกคนก็คือ ชายหนุ่มถูกครูฝึกทุ่มลงทุกครั้งแต่แม้ว่าจะถูกทุ่มลงครั้งแล้วครั้งเล่า ลูกชายของเศรษฐีก็ลุกขึ้นและขอท้าใหม่ทุกครา โดยที่ไม่มีท่าทีว่าจะยอมแพ้เลยสักครั้งเดียว ฝ่ายเศรษฐีเมื่อเห็นลูกชายถูกทุ่มลงทุกครั้งที่มีการต่อสู้ ก็รู้สึกผิดหวังต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น จึงกล่าวเป็นเชิงตัดพ้อกับอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ผมอุตส่าห์ฝากลูกชายมาเรียนรู้วิชาต่อสู้เพื่อให้เขาได้เอาไปป้องกันตัว ไม่ให้คนอื่นรังแกได้ แต่ภาพที่เห็นกลับเป็นความพ่ายแพ้ของลูกชายของผมทุกครั้งเลย มันหมายความว่าอย่างไรกัน ท่านคิดเช่นนั้นหรืออาจารย์ถามเพื่ออย่างความรู้สึกของเศรษฐี ภาพที่เห็นมันฟ้องผมแบบนั้นครับท่านอาจารย์ เมื่อเห็นปฏิกิริยาของเศรษฐีที่แสดงออกในท่าทีที่ไม่ค่อยพอใจ แทนที่อาจารย์จะรู้สึกกังวลท่านกลับยิ้มอย่างคนอารมณ์ดี เหมือนว่าความล้มเหลวของลูกศิษย์นั้นเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน พร้อมกับกล่าวให้ข้อคิดแก่เศรษฐีว่า ท่านเศรษฐีมองไม่เห็นความเป็นนักสู้ของลูกชายต่างหาก ลองมองดูใหม่สิ ก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่นี่ ท่านว่าเขาเป็นคนอ่อนแอไม่สู้คน แต่พอเขามาอยู่ที่นี่และดูจากการต่อสู้แล้ว ข้าว่าลูกของท่านมีเลือดนักสู้อย่างเต็มกายเลยทีเดียว แม้ช่วงเวลาที่ผ่านมาข้าจะไม่ได้ฝึกฝนการต่อสู้ให้กับเขาอย่างจริงจัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาแกร่งขึ้นเพียงใด เพราะไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง ลูกของท่านก็ลุกขึ้นและขอท้าประลองใหม่ทุกครั้ง นั่นต่างหากคือสิ่งที่ท่านควรมอง จริงอย่างที่อาจารย์ว่า ผมลืมสังเกตไปเลยครับ เศรษฐีอุทานด้วยความรู้สึกเปลี่ยนไป เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าขอเวลาอีก1 เดือน หลังจากนั้นท่านค่อยมารับลูกชายของท่านกลับบ้าน ทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้แน่นอน อาจารย์ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ในการฝึกลูกชายของเศรษฐี เมื่อการตกลงในรอบใหม่จบลงด้วยดี เศรษฐีก็ได้เดินทางกลับบ้าน ส่วนลูกชายก็ยังอยู่กับอาจารย์ต่อไปอีก1 เดือน ครั้นอาจารย์เห็นว่าที่ผ่านมาลูกศิษย์มีความมุ่งมั่นอย่างจริงใจ จึงได้ถ่ายทอดวิชาการต่อสู้อย่างคนที่มีคุณธรรมให้กับเขาโดยไม่ปิดบัง ในที่สุดเมื่อเวลา1 เดือนเวียนมาถึง เศรษฐีจึงได้มารับลูกชายกลับบ้าน สิ่งที่เปลี่ยนไปหลังจากนั้นก็คือ ชายหนุ่มเป็นสุภาพบุรุษที่น่านับถือยิ่งนัก เขามีความสุภาพอ่อนโยนทั้งด้านนิสัยใจคอและถ้อยคำที่เจรจา แต่หากคราใดที่ต้องต่อสู้กับคนพาล เขาก็จะเหมือนดั่งพญาช้างสารที่ออกศึก ไม่มีความเกรงกลัวต่อผู้ใดทั้งสิ้น เมื่อเศรษฐีเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกชาย ก็ถึงกับทึ่งในวิธีการฝึกคนของอาจารย์ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงบุตรของตนให้สมบูรณ์พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ทำให้เศรษฐีได้ข้อคิดในการเปลี่ยนแปลงมุมมองของชีวิตว่า การล้มกี่ครั้งนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ล้มแล้วรู้จักลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้หรือเปล่า นั่นต่างหากสำคัญกว่า ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความล้มเหลวสำหรับคนที่รู้เท่าไม่ทัน ย่อมหมายถึงความทุกข์และปัญหาที่คอยซ้ำเติมให้ชีวิตตกต่ำอยู่ร่ำไป เป็นเหตุให้เขาพลอยเอนไหวไปกับสิ่งที่มาทำให้ใจ รู้สึกขัดข้องไปด้วย เพราะเขายอมแพ้และยอมรับว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ตรงกันข้ามกับคนที่มองเห็นคุณค่าของปัญหา แล้วปรับเปลี่ยนให้เกิดเป็นปัญญา เขามักจะมองว่าปัญหานั้นแหละทำให้รู้จุดด้อยของตัวเองคืออะไร เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขให้มันดีขึ้น ทำให้ชีวิตจากที่เคยอ่อนแอกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง จากที่เคยรู้สึกว่าความล้มเหลวคือความทุกข์ ก็กลายเป็นความสุขที่ได้รับ เพราะนำการเรียนรู้จากความไม่สมหวังมาคอยเป็นครูให้ใจฉลาดขึ้นทุกครั้ง โดยเหตุนี้ทุกครั้งที่แพ้พ่าย ก็จงเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ด้วยใจที่แกร่งกว่า ไม่ว่าเราจะล้มสักกี่ครา ถ้าไม่ถอดใจยอมแพ้ไปก่อน ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญาได้เสมอ แล้วเราจะเป็นผู้ชนะตัวจริง ทั้งในกติกาของโลกที่เราอาศัยอยู่ และในกติกาของใจที่ต้องคอยรับรู้สิ่งต่างๆ ที่ปรากฏผ่านชีวิตนี้